เวลาตายแล้วจะต้อง กลับเข้าไปถึงบ้านถึงเรือนถึงพี่น้องพ่อแม่ญาติมิตรของตน เป็นลำดับลำดาถ้าไม่ถูกกำหนัดบังคับให้ไปตกนรกเสียก่อน มีช่องทางที่จะไปหาญาติหาวงของตนได้ทุกแห่งทุกหน โดยไม่มีคำว่าหลงทาง นี่คือญาติมิตรที่ตายไปแล้ว แล้วกลับเข้ามา ในบ้านญาติมิตรของตนตายที่ไหนก็มาหาญาติหามิตรเพื่อรับส่วนบุญส่วนกุศลจากพ่อแม่พี่น้อง ที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่มาดั้งเดิม ในเวลาตายแล้วก็ต้องย้อนกลับมา ท่านบอกไว้ใน สูตร กิโลกันทสูตรว่า เข้ามาแอบอยู่ตาม ข้างบ้านข้างเรือนบ้าง เข้ามาอยู่ข้างฝาเรือนบ้าง เข้ามาอยู่ทุกซอกทุกมุมในบ้านเรือนของญาติของมิตรของพ่อของแม่บ้าง แต่เวลาพ่อแม่พี่น้องซึ่งเคย อยู่ร่วมกันในเวลามีชีวิตอยู่รับทานด้วยกันมีอะไรถึงกันหมดนั้น พอ ตายไปแล้วเท่านั้นกลับมาก็มา แอบดู พ่อดูแม่ดูญาติดูวงที่กำลังรับทานอาหารกันอยู่ในนั้น ไม่สามารถที่จะรับได้เพราะไม่ใช่วิสัยของเปรตผีกับมนุษย์ ที่จะมาร่วมกินร่วมอยู่ด้วยกันได้เช่นนั้น ถ้าหากว่าญาติมิตรมีความรู้สึกเป็นห่วงใย ในผู้ล้มผู้ตายจากที่จากไปนั้นได้ทำบุญทำกุศลอุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ บรรดาเปรตทั้งหลายที่มานั้นเปรตเหล่านั้นก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ก่อนจะจากไปก็อนุโมทนาสาธุการแก่ญาติมิตรของตนแล้วไปสวรรค์ได้ เพราะอำนาจแห่งส่วนกุศลที่หนุน ท่านเหล่านั้นให้พ้นทุกข์ในความเป็นเปรตเสียได้ นี่ท่านแสดงไว้อย่างนี้ เปรตประเภทที่จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นมีมากมายก่ายกองด้วยเหตุนี้จอมปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จึงสอนไว้ว่าเมื่อ ล้มหายตายจากไปจากกันแล้วอย่าลืมบุญลืมคุณลืมความระลึกถึงกัน แล้วให้บำเพ็ญส่วนกุศลอุทิศไปให้ ท่านผู้ล้มผู้ตายจะรับการสนับสนุนจากการสร้างบุญกุศลอุทิศไปให้นั้นแล้วนั้นพ้นทุกข์ไปโดยลำดับนี่ท่านสอนไว้อย่างนี้อย่างที่บรรดาทหารที่มาตายอยู่ในเมืองกาญจน์ของเรามีจำนวนมากมายทีเดียว นี่ท่านเหล่านี้ก็มีความหวังที่จะพึ่งพิงญาติมิตรเพื่อนฝูงและญาติเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันก็มีทางรับได้ เช่นพวกเรา ไม่ได้รู้จัก หน้าค่าตากันเลยแต่เรามีเจตนาเป็นกุศลทำบุญแล้วอุทิศถึงท่านเหล่านั้น บุญกุศลจึงไม่นิยมว่าใครเป็นญาติไม่เป็นญาติอยู่ในฐานะ ที่จะรับได้จากผู้มีเมตตาจิตยื่นให้ด้วยการอุทิศส่วนกุศลท่านเหล่านั้นก็รับได้พ้นทุกข์ไปได้ เนี่ยที่